สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2566 นะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะว่าบุหงาอยู่บ้าน ทำอะไรนะคะ จะสังเกตนะคะนี่จะเป็นบรรยากาศจากหน้าบ้านจะมีประตูอยู่ด้วยกัน 5 บานนะคะ ซ้ายมือ 2 บานจะเป็นพื้นที่ของบุหงาสำหรับเย็บผ้านะคะ แต่ตอนนี้ ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะคะจากเอาไปไว้ที่สุรินทร์แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น 3 ช่องจะเป็นโซนของพ่อบ้านซ่อมรถนะคะ ประมาณนี้ ก็จะมีซ่อมจักรยานนะคะ มอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างนะคะ อย่างเคสเมื่อกี้น้องเขาก็เอา รถมาเปลี่ยนยางนะคะ อย่างเคสรถคันนี้ก็ ดึงโซ่นะคะ คือโซ่หย่อนก็ดึงโซ่นะคะ บุหงาก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็หลักๆเราก็จะทำอาชีพประมาณนี้นะคะ บุหงาก็เย็บผ้านะคะ ตอนนี้จักรยังไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะ พอดีเอาไปที่บ้านที่สุรินทร์เนาะ ก็ระหว่างนี้ก็ช่วยพ่อบ้านซ่อมนะคะ หยิบจับอะไรได้ก็ช่วยนะคะ ตามกำลังแล้วก็พ่อบ้านก็เป็นผู้ซ่อมโดยหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ด้านหน้าบ้านดอกไม้สวยงามนะคะ มีดอกไม้ก็ชื่นใจเนาะ <laughs> นี่นะคะ พัดลม2เครื่องนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีดำกับสีขาวนะคะ เป็นจำนวน2เครื่องนะคะ เจ้าของพัดลมมารับแล้วนะคะ ก็พอได้ค่ากับข้าวนะคะ ในระหว่างนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปรีวิวบ้านนะคะ ฝนจะค่อนข้างยังหลงเหลืออยู่ค่ะ ก็บางทีก็เจอพายุด้วยนะคะ ค่อนข้างหนัก แล้วก็พื้นที่ก็แฉะและส่วนใหญ่แถวบ้านบุหงายังไม่ค่อยมีสร้างนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ ให้เห็นบรรยากาศประมาณไหนยังไงนะคะ ถ้าใครอยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาอุดหนุนได้นะคะท่านผู้ชม จะสังเกตมุมขวามือบนนะคะ ฝนจะตกแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศยังไม่แน่นอนนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะบุหงาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านในทุกๆการติดตามเลยที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ